หลวงตาคะการโทรจิตเนี่ยครั้งแรกของการโทรจิตเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราโทรจิตได้แล้วอะคะหลวงตา
นี่จะถามอนาคตนี่จะถาม อดีต แต่เองเห็นหลวงปู่เนี่ยเองมองหลวงพ่อเราหลวงพ่อท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย นึกถามท่านเลย นึกถามเนี่ย ถามอนาคตไง สมมติว่าบ้านเองเนี่ย เฮ้ยไปไหนเอา ไหนเองก็ นึกถึงท่านแล้วก็ นึกในใจหลวงหลวงปู่รถข้างหน้าเนี่ย ที่จะสวนเนี่ย มันเป็นสีอะไร ใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้ามันถูกตามที่เองเห็นเนี่ยมันไม่อุปทานหรอก มันเป็นอนาคต
ก็คือเริ่มใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ถูก
เริ่มที่จะใช้ได้
ใหม่ๆมันก็ผิดผิดถูกถูกนะนานๆเข้าถ้าอารมณ์เองดีเมื่อไหร่เนี่ยเองจะคุยไม่เลิกอ่ะ เหมือนเองคุยคนเดียวนะเองนึกเนี่ย สิ่งที่เองนึกมันก็เป็นอย่างที่นึกอ่ะ
คือคือนี่คือคือการพัฒนาของการโทรจิตได้แล้วก็คือ
ถูก
ต้องฝึกจนให้มันมันเริ่มแม่น
เองจะรู้ด้วยว่าจะใครจะถูกหวยอ่ะ ถูกลอตเตอรี่นี่เองก็จะรู้ เองเห็นเขาเองจะรู้นะนี่มีโชคไม่มีโชคอะไรนะ เพราะเองถามหลวงปู่ เพราะว่าเองไปไหนเองก็ต้องถามท่านของนี้ดีไหมไม่อะไรพวกเนี้ย
คือเราเราเราต้องให้จิตเราเบา หรือว่าเรา มันจะมีสองอย่างนะคะหลวงตาอันนี้เป็นคำถาม
เวลาจะถามเนี่ยให้หายใจเข้าลึกๆแล้วก็แผ่ไป นึกถึงท่านแล้วก็แผ่แล้วก็ถาม ต้องเคลียร์จิตก่อน ให้ให้ให้จิตเข้า เข้าในหมวดของเมตตาก่อน เพราะการแผ่นี่คือเมตตาไง อารมณ์มันจะเริ่มเบาก่อน แล้วมันก็จะความรู้สึกนั่นก็จะ กระทบกลับมา มันจะเป็นจริง ไม่จะเห็นแล้วก็แผ่เลยนะ ถ้าจะถ้าจะโทษจิตเนี่ย
ต้องแผ่ออกไปก่อน
ใช่
ให้จิตเรารู้สึกเบา
แล้วก็ในเรื่องราวของเราอย่าไป อย่าอย่าไปถามเรื่องคนอื่น
เอาเอาแต่เรื่อง
เรื่องชีวิตของเราเนี่ย
การพัฒนาในการโทรจิตก็คือมันจะเริ่มแม่นขึ้นใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกต้องนะ
ถ้าเริ่มแม่นขึ้นก็แปลว่าเราเริ่มพัฒนาในการในในการโทรจิตกับหลวงปู่
ถูก แต่เขาไม่ไปกันหรอก
เขาไม่ไป
เขารู้เขารู้แล้วเขาก็ไม่ไปแล้ว เขาจะรู้ว่า ตายแล้วไปไหน หนูจะปรารถนาอะไรดีไหมหลวงปู่โน่นแล้ว สร้างบารมีแล้ว
คือ
คือเชื่อแล้วไง แต่เซนส์ตรงนั้นก็ยังอยู่
คือถ้าเราเข้าใจเรื่องโทรจิตแล้วรู้แล้วมันได้แล้ว
มันต้องถามเป็น เป็นเนื้อเป็นหนังแล้ว
เราจะต้องไปยังไงต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องชีวิตเป็นยังไง จะ ได้ทรัพย์มายังไงเพื่อสร้างบารมีอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยหนูจะสร้างตรงนี้หนูจะทำมันเนี้ย หนูจะไปแผ่ตรงนี้หนูจะไปโน่นนี่นั่นเรื่องการสร้างบารมีแล้ว
ที่ ที่เมื่อกี้หลวงตาบอกกับน้องว่าให้ไม่มีก่อนแล้วถึงจะขอทำไมต้องรอให้ไม่มีแล้วถึงไปขอ่
ไม่ใช ถ้าเรามีอยู่เนี่ย
เราไม่ต้องขอ
มันจำเป็นต้องขอท่านทำไมล่ะ ก็เองมีอยู่แล้วท่านก็จะบอก เองขอมาทำไมล่ะ ถ้าเองถ้าเองมีเยอะๆมีจะเข้าวัดหรือเปล่าล่ะ มันพอก็พอแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ
คือถ้าถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราก็
ก็พอดีก็โอเคแล้ว เวลาตายแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอก เป็นการติดเปล่าๆบางทีอ่ะ
คือคือหลวงปู่ก็จะ ไม่ไม่ให้เราเกินที่จะพอดีใช่ไหมคะหลวงตา
ท่านให้พอดีคำว่าพอดี
เพราะว่าถ้าเกินไปกว่านั้นเราก็จะ
ติด
ติด
เราติดนะ เราติดนะเพราะว่ามันมี คือเงินเนี่ย มันเป็นทิพย์อ่ะ เองอยากไปไหนก็ได้ในโลกนี้ ใช่ไหมจะเดินทางไปไหนมันก็ มันก็สะดวกอ่ะเพราะเองมีทรัพย์ไง แต่ถ้าเองตายไปเนี่ย เองจะสะดวกเองก็ต้องมีบุญไง เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะหลวงตาเข้าใจ
เออนั่นแหละ เพราะโลกโลกมันเป็น มันเป็นศูนย์กลางการเวียนว่ายตายเกิดไง อะไรมีอะไร
คำถามอ๋อหลวงตาคะ อยากให้หลวงตาสอน การเกิดอธิษฐานการอธิษฐานเกิดกับคนเป็นแล้วก็การอธิษฐานเกิดกับคนตายอะค่ะเอาโดยละเอียดนะคะ
โอ้โดยละเอียด โอ้เองฝึกไปอย่างเงี้ยเองจะรู้ มันสอนละเอียดไม่ได้หรอกพวกเนี้ย เพราะว่ามันมันรู้ใครรู้มันไง ใช่ไหม เพราะเอง เองอยากเกิดเลยเนี่ยเองก็ฝึกไปเรื่อยๆเพราะเองเองจะตายเนี่ยมันบีบอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตายเลยนะ
ค่ะ
เองก็ต้องอธิษฐานไปเลยไงมันก็จะไปตามที่ ที่เราปรารถนานั่นแหละ
ไม่ตอนนั้นเห็นหลวงตาบอกว่าเราสามารถอธิษฐานเกิดกับคนตายได้แต่ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า
อันนั้นมีฤทธิ์แล้ว
เราจะไปเกิดกับคนตายได้ยังไง
ก็ฝึกฤทธิ์ไง
คือคนที่เขาตายแล้วเราก็
เรานั่งอยู่เนี่ยเรารู้ละใครจะตาย
อ๋อ
เขาก็เอาก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบประมาณนี้แหละ
คือใครใกล้ตายเราใกล้ออกร่างเราอธิษฐานเกิดซ้อนเลยอย่างนี้เหรอคะ
เรารู้นะ เพราะเพราะจิตมันเป็นตัวรู้แล้วมันมีฤทธิ์แล้ว เกิดจากการสวดมนต์เนี่ย เราก็หายแวบไปหามันด้วยส่งวิญญาณมันเองก็เข้า
เราก็เข้าต่อเราก็ใช้ร่างเขาต่อ
แทน ถูกต้องเลย ร่างเองที่ ที่อยู่นั่น
ร่างร่างหนูก็ม่องไปเลยอย่างนี้ค่ะ
สายใยมันกระขาดแล้วเองเข้าแล้ว
หนูก็ไปต่อที่ร่างใหม่โดยที่ไม่ต้องเข้าท้อง
ถูกต้องเลย ไม่ต้อง
อ่า
อันนี้ส่วนใหญ่มันเป็นพระปัจเจกโน่น ส่วนใหญ่เป็นพระปัจเจกเพราะพระปัจเจกเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นไปเสวยบุญใน เทวโลกหรือพรหมโลกหรอก หรือถ้าจะเขาจะไปเขาจะไปอยู่ป่าหิมพานต์โน่น ไปอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเกิดเลย
ส่วนใหญ่เกิดเลยก็เราก็ปฏิบัติอยู่นี้เราก็ถ้าเราสมมติว่า ตอนนี้เรายังไม่ตายเราเราก็ ช่วงที่เราปฏิบัติอยู่เรานึกว่าถ้าฉันตายฉันจะไปเกิดแถวแถวเนี้ยเราก็อธิษฐาน
ได้
ได้ตอนนั้นเลย
ได้มันอยู่ที่กำลังใจนะ ที่เราฝึกกันทุกวันนี่แหละ เริ่มต้นในการสวดมนต์นี่แหละ พอเราสวดทุกครั้งเราก็ห่างจากความไม่ดีทุกครั้งไง ถ้าสวดจนจิตมันเบา <laughs> จิตมันไม่รำคาญเนี่ยจิตมันก็หยุดนะมันนิ่งอ่ะ นิ่งแล้วมันก็มีฤทธิ์แล้วนะเองเองมีอะไรถาม
ต่อค่ะหลวงตา
อ่ะ
แต่ถ้าถ้าเวลาสวดมนต์อย่างสมมติว่าหนูหนูสวดตามรอบอ่ะ ทุกทุกรอบอ่ะแล้วหนูไม่อธิษฐานขออะไรเลยแต่หนูแผ่อย่างเดียว
อ้าว
แล้ว ได้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเองแผ่เองก็มีพวกอ่ะ ใครมา รับเองก็มีพวก แผ่ทุกครั้งมีพวกทุกครั้งแหละ ถ้าคนก็สวดนานๆเนี่ย มันสวดเองไง คือมันชินแล้วเนี่ยมันจะสวดเองตรงไหนที่มันวิญญาณมันก็มันก็แผ่เอง ตรงไหนที่ไม่มีมันก็สวดเองจิตมันเป็นตัวรู้เข้าใจไหมเนี่ยที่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 ท่านให้สวดมนต์เนี่ย คือให้ขยันสวดหน่อย เดินไปเดินมากินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนให้สวดมนต์ให้แผ่ให้ไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวหลายๆปีพออายุมากขึ้นมันจะ ชิน ความเคยชินตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ในการบันทึกบุญ มันจะบันทึกเอง มันจะแผ่เอง มันจะอธิษฐานเอง
ขอขออีกหนึ่งคำถามค่ะหลวงตา แล้วเวลาถ้าถ้าหนูไปงานศพอย่างเงี้ยแล้วเวลาหนูไปกราบศพเนาะแล้วแล้วหนูสวดจักรพรรดิไปด้วยแต่หนูจะจะรับพลังงานของเทพพนม เขาเขาจะแบบ
ทำไม
เหมือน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 ขยับอะค่ะหลวงตา
ก็ถูกแล้วเขาก็รับบุญก็จากเราด้วยไง เขาก็มาสวดมนต์กับเราด้วย
บางทีก็เสียงสวดมนต์ ของ ของถ้ำไปทะลุ พร้อมกับพระภิกษุที่เขากำลังเจริญพุทธมนต์
ถูก เพราะอธิษฐานนะ เวลาใครสวดมนต์บทไหน เนี่ย แทรกเข้าไปได้เพราะมันเกิดมาจากคลื่นเดียวกัน บทสวดมนต์ทุกบทนะมาจากไตรสรณคม มาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไงเพราะนั้นมันเป็นคลื่นเดียวกัน แต่ความหมายมันไม่เหมือนกัน เราเอาความหมายจักรพรรดิคลื่นจักรพรรดิเข้าไปในทุกบทได้หมดแหละ
ถ้าหนูกำหนดหลวงปู่แล้วก็
มันจะแทรกแทรกเข้าไปในหลวงพี่ที่เขาสวดอยู่นั่นน่ะ
ปู่จะนำเลย ใช่
ถูก
แล้วหลวงปู่จะนำ
เขาทำมานานแล้ว คนที่เขาทำเป็นเขาทำมานานแล้วเขาไม่รอเวลา เพราะมันแทรกไปแล้วเนี่ยจิต ตัวเจ้าหลายองค์เนี่ยไม่รู้ แผ่ไปไหนมั่งเนี่ยมันก็ไปตามนั้นด้วยนะ ตามรูปลักษณ์ด้วยที่เราสร้างขึ้นนั่นแหละ
หลวงตาคะแล้วถ้าเราอย่างอย่างเราอธิษฐานรวมบุญให้หลวงปู่รวมบุญไว้ตั้งแต่เช้าอะค่ะแล้วมันใช้ได้ทั้งวันไหมคะ
มันอยู่ที่อารมณ์เองเนี่ย ถ้าเองอยู่ในบุญมันก็รวมอยู่ ถ้าเองอารมณ์เสียเนี่ยบุญที่รวมมันก็ไม่ไม่มาหรอก เองต้องรวมใหม่
คือคืออย่างอย่างหนูเนี่ยหนูจะรวมบุญตอนเช้าทุกวัน
ต้องเช็คต้องเช็คนะว่าอารมณ์เองไม่ดีเนี่ยวันวันเนี่ยมันเรื่องอะไร
พอพออารมณ์มันเสียปุ๊บเราต้องเอามารวมใหม่อีกใช่ไหมคะ
ถูก
เพราะว่า คือเรารวมไว้แล้วหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเราอารมณ์ดีทั้งวันหลวงหลวงปู่ก็สามารถแผ่อัตโนมัติได้เลย
ถูกต้องเลย
ที่เรารวมไว้ทั้งหมด
ถ้าอารมณ์เสียเมื่อไหร่หายใจเข้าลึกๆอธิษฐานรวมใหม่
แล้วก็รวมใหม่
สวดใหม่แผ่ใหม่
คือคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่อารมณ์ของเรา
ถูก
ถ้าเมื่อถึงแม้ว่าอธิษฐานทุกวันแต่ว่าในระหว่างวันอารมณ์เสียก็ต้องรวมใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกเพราะเรามีรูปมีนาม เป็นตัวกระจายพลังงานมนุษย์เนี่ย กระจายกรรม กรรมทั้งดีและไม่ดีนะกระจายไปตาม สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้เรากระจายบุญไปให้โลกวิญญาณ วิญญาณก่อน นานๆเข้าเราก็เลื่อยไปหามนุษย์ มนุษย์ที่ป่วยมนุษย์ที่ผิดหวังมนุษย์ที่อะไรพวกนั้นเนี่ย
การอธิษฐานรวมบุญนะหลวงตา อืมเราเราเราอธิษฐานแต่จิตของเราเนี่ยต้องนึกให้ออกว่าเป็นบุญจริงๆด้วยไหมคะหลวงตา
มันไม่เกี่ยวหรอกบุญเรา ทำตั้งแต่เด็ก มีเยอะแยะ เวลาเราสวดมนต์เนี่ย บุญทั้งหมดมันก็มานะ แล้วก็พลังงานที่เราสวดด้วย พลังงานที่เราอธิษฐานด้วย แล้วก็บารมีหลวงปู่ด้วยจักรพรรดิด้วยบุญเราด้วย
คือ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะสว่างไหมล่ะ
สว่างค่ะ
สว่างนะ
คือเราอธิษฐานรวมบุญโดยขอบารมีหลวงปู่ ให้รวมให้เราทั้งหมด
ไม่อธิษฐานมันก็มาเพราะเรานึกถึงท่าน
อืม
บารมีท่านที่ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมันก็มารูปลักษณ์ที่เรา กรรมอ่ะ ที่เราคิดอ่ะ เข้าใจมันเป็นสื่อสื่อพลังงานสื่อบุญสื่อบารมีของท่าน ใครนึกมันก็มาหมดแหละ นึกพร้อมกัน
ก็มาพร้อมกันหมดเลย
ไม่เหลือหรอกเพราะมันเยอะ มันเยอะเข้าใจไหม
ค่ะ คือ หลวงตาก็เลยบอกว่าการอธิษฐานเพียงแค่เรานึกถึงหลวงปู่เนี่ยมันก็เหมือนอธิษฐานไปในตัวเลยใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก
ทุกเรื่องราวเลยใช่ไหมคะ
คลื่นท่านก็มาที่เราไง มันอยู่ที่เราจะเอาคลื่นตรงนั้นไปให้ใคร ไปให้มนุษย์ไปให้วิญญาณแถวเนี้ย แถวไหนก็ได้ที่เราอยู่ ทีนี้วิญญาณนั้น มันอยู่ที่เขาอีกแหละถ้าเขาน้อมก็ได้ ใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้าเขาไม่น้อมเนี่ยเขาก็ไม่เอาอ่ะ มันอยู่ที่ปลายทาง
แต่
เราอยู่ตรงกลาง
แต่เราก็คือไม่ต้องสนใจแผ่ออกไปอย่างเดียว
โอ้ ร้อยดวงเอาสักสิบดวงเนี่ยเราก็ไม่ขาดทุนแล้วแหละ ไอ้ที่เก้า เก้าสิบก็ปล่อยมันไปมันไม่เอาไง จะไปห้ามมันได้ไงหรอ พอมันไม่น้อมมันก็ไม่เอาอ่ะ
คือคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะหลวงตามนุษย์เนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ย
ส่วน
ไม่ใช่ของใคร
ไม่ใช่แล้วหรอคะหลวงตา
แม้จะแม้แต่ตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใคร พระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วกี่องค์แล้วล่ะ เวลาท่านไปท่านเอาอะไรไปได้มันโลกเนี้ยท่านก็ไปแต่ความรู้สึกนะ คือมันไม่ใช่ของใครอ่ะ มันสมบัติผัดกันชมกันในโลกมนุษย์นะโลกใบเนี้ย คือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนี่คือฐานที่จะต้องรู้ นี่คือฐานที่จะต้องรู้ ถ้าเองอยากไม่เกิดนะมันไม่ได้ยากอะไร เองก็ห่างจากกิเลสซะนะ ก็คือการสวดมนต์ภาวนา จดจ่ออยู่ตรงนั้นน่ะพอไปทางโลกก็กลับมาทางโลกก็กลับไปโลกก็กลับไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านนั่นแหละ ไม่รู้อะไรเลยคงมันไม่ได้หรอกเพราะคลื่นที่ บันทึกน่ะมันมีสายใยทุกครั้งที่เองบันทึกนะ มีสายใยทุกครั้งที่สวดนะ สายใยมันยาวขนาดไหนนะเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้มันไม่ใช่แล้ว
การสวดมนต์นะก็คือเป็นการ ทำสายใยต่อสายใยทั้งอดีตหลายภพหลายชาติขอ่งเราเลยใช่ไหมคะหลวงตา
ใช ตาม ตามแนวทางหลวงปู่นะ แนวทางท่านก็คือตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มสวดมนต์นั่นแหละ นั่งคุกเข่านั่งพับเพียบมองภาพพระถวายชีวิตเนี่ยพุทธังชีวิตตังไง บูชาด้วยชีวิตถวายชีวิตเราไว้กับท่านเลย เพราะท่านมีเยอะ มีหลายองค์ข้างหน้าอีกหลายองค์ <laughs> ไม่ขึ้นเดียวกันเข้าใจไหม พุทธธรรมะสังฆะ องค์ที่ไปแล้วคือพุทธะ กับพระอรหันต์ แต่ธรรมะปกติแต่ไอ้สังฆะเนี่ยมันยังมีปัจเจกกับภูมิมีหนอพุทธภูมิมันมีผู้ที่จะปรารถนาไม่เกิดอีกเยอะแยะข้างหน้าน่ะ มันก็เป็นสายใยเดียวกันนะ
หลวงตาบอกว่าให้เราตามพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์
เราอยากเป็นใหญ่ไหมล่ะ
อยากใหญ่ค่ะหลวงตา
อยากใหญ่เองก็อธิษฐานตามทุกองค์ละ เห็นพระองค์ไหน ทำโน่นทำนี่เยอะๆนั่นเอง เอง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 ต้องพิจารณาองค์นี้ปรารถนาใหญ่แน่นอน เพราะท่านทำไม่หยุด <laughs> ถ้าองค์ไหนอยู่เงียบๆไม่สนใจใครเลยนะ องค์นั้นคือไม่เกิด ท่านปรารถนาไม่เกิดถ้าปรารถนาไม่เกิดจะทำทำไมล่ะ ท่านก็ จ่อ จ่อใน จิตท่านจดจ่ออยู่กับกรรมฐานเพื่อจะเอากำลังมาตัดภพชาติ ส่วนอีกองค์ที่ทำโน่นทำนี่คือหาบริวาร หาบุญบันทึกบุญตลอดไง เพราะเอาไปเป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านู่น
แล้วเราอธิษฐานตามพระโพธิสัตว์กันตั้งเยอะตั้งแยะพระโพธิสัตว์จำเราได้เหรอคะหลวงตา
ทำไมจะจำไม่ได้
หลวงตาจำได้หมดเหรอคะตั้งเยอะเลยนะคะ
ได้ ในอนาคตจำได้ ตอนนี้ก็พอจำได้อยู่ คืออดีตคือปัจจุบันการกระทำปัจจุบันคืออนาคต ถ้าไม่เคยรู้กันจะมาทำไมบางคนมาจากโอ้ไกลอะ ถ้าเป็นหลวงตาไม่มาหรอกใช่ไหม ถ้าไม่คุ้นไม่มาหรอก ใช่ไหมหรือไม่ก็ มันต้อง มีประโยชน์อะถึงมา ถ้าไม่มีประโยชน์มันคงไม่มาหรอกอะ
มีคนบอกว่าเวลามาหาหลวงตาเนี่ยหลวงตาครอบวิมานให้ทุกคนจริงไหมคะ
ก็จริงนะ
แล้วแล้วบางคนมาหาหลวงตาแล้วหนึ่งครั้งต้องมาซ้ำอีกเพราะอะไรคะ
โอ้ต้องไปถามเขาไม่ถามหลวงตาไม่ได้
หลวงตาก็ต้องมีเทคนิคให้คนกลับมาหาหลวงตาอีกแง่ๆเลยค่ะหนูว่า ทำไมคนกลับมาหาหลวงตา
มันมีหั่นอย่างอยู่ เองรู้จักไหมหั่นอย่าง มีหั่นอย่าง เออ
เพราะว่ามีทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็มีทั้งมาไกลๆมาจากหลายๆที่อย่างนี้ค่ะหลวงตา
หลวงพ่อท่านสอนให้เข้าใจเรื่องตามสภาพของความเป็นจริงไง ใช่ไหมล่ะ เราเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดนะแล้วมาสวดมนต์ทำไมล่ะ มันมีประโยชน์นะ เราก็หาอุปกรณ์ให้เขาสวดมนต์พระเนี่ยรูปประคำมั่ง มันเป็น
ที่เขามา
สัญลักษณ์ของเราไง
เขาก็เลยมาหาหลวงตา
เวลาเราไปไหนเราเห็นใครคล้องรูปประคำเนี่ยเป็นพวกเราแล้ว เราจะไปไหนเห็นเนี่ยเราก็ถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับที่เราจะไปติดต่อมันก็สะดวกใช่ไหมล่ะ เออเขาจะทำให้เราก่อน
อ๋อ อ๋อหนูเข้าใจแล้วคือใครก็แล้วแต่ที่มาเอาประคำหลวงตาไปก็คือเป็นใบเบิกทาง
ถูก